สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เตยวิมลพรอาจมนตรีนะคะ
เจิ้นวรรณสวรรณโอสายไทยค่ะ
ค่ะ พวกเราอยู่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี สาขาการจัดการธุรกิจบริการและการจัดงานชั้นปีที่ 1 ค่ะ
ส่วนตัวเจิ้นชอบงานบริการแล้วก็สนใจทางด้านโรงแรมก็เลยมาเข้าที่นี่ค่ะ
สำหรับเตยนะคะก็ตอนแรกเข้าผิดค่ะว่าจะเข้าสาขาการจัดการแต่ทีนี้เห็นชื่อมันคล้ายกันก็เลยเข้ามาเรียนที่นี่แล้วก็ได้รู้ว่าอันนี้เป็นสาขาการโรงแรมค่ะแต่พอเรียนไปแล้วก็สนุกดีค่ะ ค่ะสำหรับเตยค่ะเตยเข้ามารอบที่2ก็จะเป็นรอบโควต้าจะเป็นเรื่องการสอบล้วนๆเลยค่ะน้องๆก็ควรเตรียมตัวอ่านหนังสือตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพราะว่าข้อสอบก็ยากนิดนึงค่ะส่วนเรื่องสัมภาษณ์ปีของเตยก็ปกติก็จะมีสัมภาษณ์นะคะแต่ว่าปีของเตยอ่ะเป็นติดสถานการณ์โควิดก็เลยทำให้ไม่มีสัมภาษณ์ก็โชคดีค่ะถือว่าโชคดีไป
สำหรับเจิ้นนะคะเป็นเข้ารอบแรกค่ะเข้ารอบ portfolio ส่วนตัวเจิ้นแล้วเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วก็จะเก็บสะสมผลงานตั้งแต่ม .4 ม .5 ม .6 แล้วก็จะเริ่มจัดทำ port ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะพอ portfolio ของเราผ่านแล้วนะคะก็จะเป็นการสอบสัมภาษณ์การเตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์ก็จะสำหรับเจิ้นก็จะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับคณะนี้สาขานี้อาจารย์ก็จะถามเราว่าทำไมถึงชอบงานบริการทำไมถึงเข้ามาคณะนี้
นอกจากนี้นะคะน้องๆก็ควรพกความมั่นใจแล้วก็การเป็นตัวของตัวเองมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยปีที่ผ่านๆมานะคะหลักสูตรเดิมจะให้ชั้นปีที่1เรียนเกี่ยวกับวิชาหลักของคณะค่ะยังไม่ได้เริ่มเรียนวิชาของสาขาแต่พอ ปีของเจิ้นแล้วก็เตยนะคะหลักสูตรได้มีการพัฒนาแล้วก็ทำให้เราได้เรียนวิชาของสาขาตั้งแต่ปี1ค่ะ
ก็จะมีวิชา MICE Management ที่เรียนเกี่ยวกับการจัดอีเวนต์
ใช่ค่ะ
วิชา Consumer Behavior ที่ได้เรียนเกี่ยวกับการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภค แล้วก็วิชา Hospitality Business Management ที่เรียนเกี่ยวกับการโรงแรมค่ะ ซึ่งยากมากๆเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าถึงจะยากวิชาเหล่านี้ก็ทำให้เราแบบค้นพบตัวเองแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราชอบสาขานี้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะกิจกรรมของพวกเราก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบกิจกรรมออนไลน์หมดเลยค่ะกิจกรรมแรกที่พวกเราเข้ามาแล้วก็จะได้ทำก็คือกิจกรรมรับน้องของคณะค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็จะมีการร้องเพลงของคณะเพื่อเก็บหน่วยกิจกรรมค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีกีฬาเฟชชี่นะคะที่จะให้น้องๆปีหนึ่งเลือก
อืม
เข้าชมรมกีฬาที่ตัวเองชื่นชอบค่ะ
อืม
สำหรับพี่ก็จะอยู่ชมรมยิงปืนค่ะพวกรุ่นพี่ก็จะนัดไปซ้อมแต่ตี 5เลยนะคะ ใช่ค่ะ
อืม
<laughs> ยิงปืนนี่ต้องไปแบบซ้อมแบกขวดน้ำน้องก็ต้องทำให้แบบกล้ามเนื้อมือแข็งแรงค่ะ
เช้ามาก อืม ใช่ค่ะของเจิ้นเนี่ยจะอยู่กีฬาชกมวยจะซ้อมเป็นตอนเย็นค่ะแล้วก็สิ่งที่ชอบที่สุดเลยแบบว่าเหมือนได้รู้จักเพื่อนต่างสาขา ได้รู้จักรุ่นพี่ซึ่งกิจกรรมกีฬาเนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สนุกที่สุดของเจิ้นเลยค่ะ
ค่ะเตยด้วยค่ะ ค่ะสำหรับการปรับตัวนะคะ มัธยมกับมหาลัยจะแตกต่างกันมากเลยก็คือเรื่องการแบบเก็บคะแนนกับเรื่องการสอบมัธยมจะสอบเป็นสัดส่วนน้อยแล้วก็เก็บคะแนนเป็นสัดส่วนใหญ่แต่พอขึ้นมหาลัยนี้คือกลับกันเลยค่ะแบบมหาลัยอ่ะจะสอบเยอะมากเยอะมากๆจนแบบ ต้องเตรียมตัวสอบอยู่ตลอดเวลาต้องแบบเนื้อหาต้องแน่นตลอดเวลาค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้ในการเรียนซึ่งเราต้องเตรียมอุปกรณ์แบบว่ามี network ที่เสถียรไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าโทรศัพท์ในการเรียนซึ่งถ้าอุปกรณ์มีคุณภาพก็จะทำให้การเรียนของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อเราเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะคะก็จะมีความยากนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องมีสติตลอดเวลาในการแบบในการเรียนเราจะวอกแวกไม่ได้นะคะ
ไม่งั้นจะหลุดโฟกัสเลยก็จะไม่เข้าใจอะไรเลย
ใช่ใช่ น้องก็
แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราชาวฮอตกันนะคะไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกันนะ